สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับมากู้มันพ่อใหญ่โยครับผม มันนี่เป็นมันแปดเก้าทั้งสวนนะครับมันเดือนสี่ครับผม นี่ครับตอนนี้ไอ้ผมเพิ่นกำลังตัดลำมันครับ นี่นะครับเสียไปปลูกลกอ้อยเพิ่นลกอ้อย มึงครับผม อืมครับ มันหัวดีครับผม นี่กะ กำลังมัดลำมันครับ ครับผมอากาศร้อนคักมื้อนี้ ส่วนครับ คนตัดก็ตัดคนมัดก็มัดครับผม ได้เวลาไถแล้วนะครับอันนี้ ครับ มันเดือนสี่ แป้งแป้งดีครับ หน้าแล้ง หัวมันก็กุซูเกซีอยู่ <coughs> รวยๆงามคัก เบิ่งนะครับคุณเออ คักตะนายหัวมัน นี่แหละครับเขาเจ้าถึงฉีดฮอร์โมนถึงใส่ปุ๋ยสองเทียสามเทียครับ ปุ๋ยก็เป็นกระต่ายดำสิบห้า สิบห้า สิบห้าครับผมผสมกับยูเรีย แล้วก็มีการห้องพื้นพร้อมเป็นยูเรียเลยห้องพื้น เห็นบ่ครับผม คนเก็บก็เก็บคนขึ้นก็ขึ้น น่ะหัวมันมึงเอาเนี่ยครับ หัวใหญ่ข้างนอกเนี่ยเอ้ย มึงเอาครับนะ มันแปดเก้า ปุ๋ยถึง นี่ครับผมโอ้ย นี่ครับเอามากองร่วมกันแล้วก็ค้อนใส่แยงขึ้นเลยครับ มันเป็นกองเป็นกองอยู่ อืมคนตัดก็ตัดครับ
ไปดัก
มาจืดจืด จืด จืดจืด นี่ก็คล้องขึ้นรถครับ นี่ตะมันหน่อยต่อยครับผม ครับ นะครับนะครับ กำลังยกขึ้นรถครับ นี่ครับ นะครับผมเต็มรถแล้วเด้อครับคันนี้ คุณน่ะ เฮ็ดมื้อละสองเที่ยวครับผม ครับผม คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ